สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วเราก็แบ็คโฮขุดโคลนออกไปเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเห็นที่มาที่ไปแล้วเนาะ น้ำเมื่อก่อนมันจะน้ำเต็มเลยนะคะ ตอนนี้แบ็คโฮตักน้ำออกไปแล้ว เริ่มจะแห้งแล้ว แต่มันจะเป็นโคลนเละมากเลย อุ้ยแดดก็ร้อน ส่วนนู่นค่ะรถเกี่ยวยังติดอยู่ที่เดิมค่ะ ตอนนี้ช่วยแบ็คโฮก่อน กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ
ชาวบ้านได้มีการเก็บบัตรยี่สิบบาทเพื่อ
ตอนนี้กำลังกินข้าวเช้ากัน ตอนนี้เจ้าของแมคโครบอกว่า รอประกัน
บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ
รอประกันมานะคะ
บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ
แต่ไม่รู้ว่าประกันอัน รถประกันอะไรยังไงวุ้นไม่รู้เนาะ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเอาคลิปลงนะ ให้ประกันมามาดูก่อนอะไรเงี้ย เราก็จะอาจจะลงคลิปช้า นิดนึงเนาะ เพราะเราต้องรอเขาอนุมัติก่อน
มาเดี๋ยวเขามายกดำที่นี่แล้วต้นนี้แล้ว ก็บอกคนเงา คนเงา
มีแต่โคลนเลยค่ะ
คนเงา
ถ้ามีการห่อข้าวมาดูรถขึ้นกันนะครับ
โอ้ยคนนั้นแถวมา
ตาบอกกลัวขาดตอน
บอกมันแข็งเลย
ตาบอกกลัวขาดตอนเลยถือนมถือข้าวห่อข้าวมานั่งกินรอดูรถแบคโฮ
เออแข็งมันก็เป็นหน้าผา
โอ้ มีรถหกล้อหล่อเข้ามาด้วย
กินข้าวเด้อ
จ้าเลยจ้า น่าจะขนไม้
เอาเมียร้องไหม
น่าจะขนไม้มาไว้ช่วย รถแบคโฮขึ้นหรือเปล่า นี่เลย โอ้ มีแต่ท่อนใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับรถบอลพี่
บัว
บอก
มือนี่จอดหมู่บ้านเกี่ยวเขาเจ้าของ
บอกเบิ่งรถติดลมมาดิ
ผมว่าหันเจ้าไปเอาไหม
แม่น
ไหนจะว่าหมองไหน ไปไป
หลังบ้านดิรถเกี่ยวติดคันสองคัน
เขาเห็นยังไงเขาขึ้นไป
คันหนึ่งติดคันหนึ่งไปลากกันติดทั้งคันอีกพูดอยู่ข้างหลังบ้านดิหลังบ้านอีกแล้ว
วันนี้เห็นเขาเห็นยังไงต่อ
จากตัวท่านหูเลย
ผมเป็นคือบริการรถโอ้ย
นั่นนี่รถรถหลอกเขามาแล้ว มาอยู่กันน่ะรถคันนี้มันมาดึงรถเกี่ยวน่ะ
ไม่ได้ขั้นไหน
ดึงรถเกี่ยวเด้ รถเอรถขึ้นรถปันหน้านะ
วิ่นวิ่น
รถวิ่งนะนั่นเขาไปจอดขาย
เขาที่มาเดินรถเกี่ยวขึ้นก่อน
แม่น
ผู้ให้เขาภาษาติดเด็ก
กำลังสิลงสาธิตอยู่กับรถวิ่ง
แน่ให้มันเอาแค่เหลือออกไป
มันเป็นรถแบบ รถวิ่งเนี่ยเคยเห็นรถปันหน้าภาคกลางบ่
มัวมัว
รถตีนตะขาบแมคโครน่ะ
เด้
เออได้เป็นเครื่อง
มาวิ่นเอานะ
มาวิ่งเอาอ่ะ
วิ่นวิ่นรถเกี่ยวที่ไม่ปลูกกับต้นใหม่จริงๆลงไป
เออ
ไม่รู้กินไปเด็กขั้นสูงนั่น
เนี่ยอันนั้นอีกสองคัน
อันนี้ก็ดูเขาเมาท์มอยกันอยู่ค่ะ
รถเนี่ย รถวิ่งน่ะ จอดอยู่ทางหน้า
ราคาหนักเลย
ป้าด
คุยกันแล้วว่านี่
จ้างเก้าพัน
อยู่แปด
เอาแต่รถเกี่ยวขึ้นนี่บ่จ้า
แปดพัน
แม่น่าจะรถเกี่ยวขึ้นอย่างเดียว
ป้าด
รถวินก็มานะครับ
เป็นยังไงเนาะรถวินบ่เคยเห็น
วิ่งรถเกี่ยว
วันนี้เราจะได้มาดูรถวินกันค่ะ
บ่แม่นวินมอเตอร์ไซค์เด้อ
<laughs> ไม่ใช่วินมอไซค์นะคุณตาบอก
รถวินจะมาวินรถเกี่ยวขึ้น
เป็นวินรถเกี่ยวนะคะ
อ่ารอดูกันก่อนครับ
แต่เป็นในเขตแถวนู้นหลายก็ได้เป็นหลาน
แน่นอน
วินบอกจ้างมาเก้าพันครับค่าจ้าง
แสดงว่าพื้นที่เขตแถวนี้สิเป็นจั่งซี้แม่นบ่จ้ะติดจั่งซี้ติดิน
มาเอารถเกี่ยวขึ้นที่เก้าพัน
แมน
โซนโซนตรงนี้ครับแมนหมดเลยแบบนี้ครับไปถึงฟังทางแมน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวลงลงสายทางไปเป็นดินภาพดินเหนียว
คือเขตพื้นที่นี้เป็นดินสมองแบบนี้ทั้งหมดเลย
แมนครับแถวนี้แมนหมดเลยไปนี่ ลงได้แต่คูโบตาตอนนี้
อ๋อ นี่ค่ะฟัง
แล้ว
เจ้าของพื้นที่พูดเนาะ
ตอนที่รถเกี่ยว จมน่ะเขาว่าจ้างที่โกเปโก้มาเท่าไหร่ หมอยังไม่รู้
แล้วคัน
แล้วคันนี้ก็รถทีมงานเขาบอก
รถสิงโตสิงโตรถเสียทัด
รถในเครือข่ายเดียวกัน
เครือข่าย
อ๋อเครือข่ายเดียวกัน
แล้วถ้าเป็นจั่งซี้นี่ คือจั่งเราเอาแมคโครคันนี้มาซอยคันนี้แล้วไผสิเป็นผู้ รับผิดชอบรถเกี่ยวบ่
ก็
โบน่ะ
ตัวนี้ก็คือมันมันจมแล้วก็คือรับผิดชอบกันเอง
แมคโครของไผของมัน คือจั่งรถเกี่ยวก็
รถเกี่ยวกับคือรถเกี่ยวกับเสียรถเกี่ยวไป
เสียรถเกี่ยว แมคโครคันนี้ก็ของคันนี้ อ๋อ นึกว่าแต่ว่าเราจ้างเขามาแล้วเรามาติด
พอตัวนี้
แล้วเขาต้องเสียให้เราอ๋อ
บ่
ตัวนี้ก็คุยกันบ่ยากดอกรถในเครือข่ายเดียวกัน
มาแต่บุรีรัมย์เลยบ่
ตรงมาเลยออกมาตั้งแต่ตีห้า
ร้อยกว่ากิโลออกมาแต่ตีห้า มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> แต่บ่รู้ว่าคนใดเป็นคนโพสต์ บ่รู้ว่าได้มาบ่
คนเสื้อสีน้ำเงินมันชื่ออะไรนะ
คนไหน
เสื้อสีน้ำเงินแต่ละ
หลงนะ
เออ
คนนี้บ่
บ่แมนบ่แมนครับบ่แมนบ่แมนหลงบ่แมน
บอก ครับ
มาลองสติ๊กเกอร์นะเพิ่นที่เรานี่
เพราะว่า
นี่ดินี่เล็กเด่น
แมนคนนี้บ่ ใช่คนนี้ไหมตี ใช่คนนี้ไหมที่ว่าบอกพิกัด
ผมไม่รู้เราไม่รู้ใครเป็นใครล่ะ
ใช่ไหม แมนคนนี้บ่
บัวครับ
แสดงว่าคนละคน
เอาคนนี้ก็ยังไม่ใช่อีก
อัน เอฟซี นั่นหูจักหลายแต่ว่าสิบ่หูจักเขาเขาหูจักเฮาน่ะนะ
เออ
ก็เลยหลงกันไปทั่วทีบ
โอ้ เอาว่าแต่นะผมกับหู้ผมกับเบิ้งดู
นั่นแหละ
เออ
เบิ้งประจำ
จ้าแต่ว่าเฮานี่สิบ่หูจักไผนั่นนะแต่ว่าเพิ่นน่ะหูจักเฮา บัดนี้ก็สิได้
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอีกสักพักคนเดินเดินดิ้นดวนก็มาก
มาแล้ววะออกมาแล้วมั้ง
ดินด่วนก็จะมาเห็นก็บอกว่าจะมาเหมือนกัน
ได้ยินว่าดินดวนก็สิมาอยู่
อาจจะเดินซับเข้ามาอีกว่า
ดินด่วน มาตั้งทุกที่เลยวะ
บ่ขาดทุน เดี๋ยวก็อีกอีกสักพักเดี๋ยวก็อีกสองคันอยู่นู่นแล้วก็เอาสองคัน
อืม
อันนี้เด็กตื่นมากค่าจีดีเดี๋ยวหาหมองสตาร์ทบ่ได้ยัง
นี่ว่าคันนี้
นี่อย่างรถบินนะ
เจ้าของรถผมมาหาดอก
มา
คันยังคิดแต่ว่าลงไป
เดี๋ยวเรามารอดูรถวินกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
แล้ว
วุ้นก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
มันเหลียวกับบ่ได้
เห็นว่าเห็นว่าจะไปยืนฟังพูด
แม่นหรอกต้องยื่นดันแก่พวกเลย แล้วก็
ส่วนไม้นี่ก็น่าจะเอามาช่วยรถ
เนี่ยผมเกิด
แบ็คโฮ
แต่รถนี่เหงา
ท่อนท่อนไม้นี่ไปขนมาจากไหนนี่
แล้วมันมือไปจอดไปแล้วไม่ไป
คนจากบ้านเขาแต่
อ๋อจากบ้านนักแกในบ้านนี้บอก
ตัวไม่ได้สตาร์ทบ่ได้
บ้านนี่ ที่
เอา
ในรถบัส
เอารถอะไรยกขึ้น
มีโปเล็กไปไป
อ๋อนั่นไงมีโคสองตัว
ขอยาง
โคเล็กคัน
เขาตั้งมานะเอาขึ้นหัวแต่เอาไปจอดพุ่น
โอ้ไปหัวไปบ่ได้
สตาร์ทบ่ได้
โอ้ได้นี่เดี๋ยวก็จะเอาไปลง
อ๋อ
หัวฟ้ากำ
ยกเลยยกเลย
ออกออกพี่ทำไหมเขาทำไม่ก่อนนะ
มาเหลย
เอาเลยบอก
เอาเลยเอาเลย
ไปคือหูกูก็ว่าจะไปที่
น้ำ ไปเลยน้ำเขาน้ำเมื่อคืนบ่ได้หดนอน
กูก็ไปรับเขาเขาเมื่อคืนนี้
ตัด แม่แต่เมื่อคืนแม่มันกับเมื่อ เมื่อคืนตอนแก่ไม่นอน
จะดับนะคะดับไม้ลง
รถโบที่โบตับ
ไม้ลง
พอแล้วสำนีก็ได้นะ
ไม่ลง
มันไม่พูดกลาง
พอแล้วพอแล้วเอาไม่พอมาเกียร์เลย
โอ้ยถึงบ่อย
ไม่ลงครับติดฝาท้าย
อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
โอ้
ไม่เรื่อง แกน
มันสะท้อนแสง
แกน
ลงลำบาก
แกน
ทำไมเอาผ่านได้ถอนขาขายก่อน
แกนแล้วก็ เรียกในโค้งออกมา แกนมาผิดแกนหมด รวมมา เออรวมเยี่ยมมองรถน่ะมานี่แล้วก็ตัดขึ้นไปหารถเดียวน่ะแล้วก็ตัดตรงไปน่ะ มันลงแค่นั้น รถรถสอง รถนี่สองเสือสามเสือ เออ ที่ใกล้กัน ถาม เอ่องานงานแต่เขางานนี้ตัวงานเป็น คิดเบิ่งว่าตอนนี้จะมันต่ำกว่าประหยัด
ออกมาอยู่ใกล้ๆก่อนกลัว
หนาหนาเนี่ยมันกินของมัน
ตรงนี้ก็เอาไม้ลง มันหนักมากนะคะดำดำแล้วมันไม่ลง ต้องเอา รถ
โทษนี่คามนี้ไปไปนั่นก็เมียน
รถแมคโครมาดึงลง
เรื่องตั้งนี้มากแล้วก็รถเดียวขึ้น
โอ้
โอ้ยออกที่ออกเลย ตอนเนี้ยไปมันก็มันเป็นแล้ว แกน เพราะว่ามันเหลืออีกบ่บ่หลายบ่ไก่ต้องมาดิ้นแกน ไปวันนี้ไปถึงดินแกน
โอเคค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอาไม้ไว้
ก็ไป
ไปลองแบ็คโฮเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าลุ้น
ลอย นี่คือจะไหลลง
มาไว้ตามต่อกันคลิปหน้านะคะ วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ
น้ำมันจะไหลได้บ่ ไม่อวยทั้งคุณอวย ว่านี่น้ำยางไหลได้น้ำเต็มเลยครับ รถขึ้นก็แก่
ภารกิจนี้อีกยาวไกล
อันนี้เรื่องขอต้มว่า โอ้ย ต้มกันน่ะ